วันละ1,500ถึง5,000ก็ขายได้
5,000เลยเหรอ
ใช่ก็ขายได้ อยากเลี้ยงต้องถามว่าใจรักไหม
อ่า
ขยันไหม
อ่า สวัสดีหนึ่งครั้งครับผมพบกับรายการเกษตรสองมือครับผมวันนี้ผมนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันอีกแล้วนะครับผมก็ไม่ใช่เรื่องควายอย่างที่ข้างหลังนะครับผมวันนี้นำเรื่องราวของเป็ดมาฝากครับเป็นเป็ดพันธุ์ปากน้ำนะครับผมที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับที่นี่เลี้ยงเป็ดพันธุ์ปากน้ำกว่า 6,000 ตัว ยอดขายไข่เค็มกว่า 1,500 ฟองและที่สำคัญเลี้ยงมากว่า 10 ปีแล้วด้วยครับผมเดี๋ยวไปคุยกับพี่ดาวด้านในครับผมเรื่องนี้น่าสนใจมากไปครับ ไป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  พี่ดาวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ดาวนะครับเดี๋ยวพี่ดาวแนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อพี่ดาวนะคะรัตนวรรณอึงสวัสดิ์ค่ะ เลี้ยงเป็ดปากน้ำนะคะ เป็ดไข่
แต่ผมเข้ามาไม่ได้เลี้ยงแค่เป็ดที่นี่เลี้ยงอะไรอีกครับ
ใช่ เลี้ยงมีวัวมีควายมีเป็ดมีไก่มีห่าน
อ่า อ่า
มีแพะมีแกะ
แพะแกะ มีครบทีนี้เป็ดของพี่ดาวนะครับพี่ดาวเลี้ยงทั้งหมดเท่าไหร่
เลี้ยงทั้งหมดเมื่อก่อนเลี้ยงอยู่6,000ตัว
6,000
ใช่ ตอนนี้เราพอช่วงนี้มาเราก็หมดไข่เราก็ปลดออกหมดแล้ว ตอนนี้จะเหลือลูกเป็ดเล็กอยู่มา300 200-300 ตัว
อ๋อโอเคที่ผมรู้มาคือพี่ดาวเนี่ยทำไข่เป็ดไข่เค็ม
ค่ะ
ตอนนี้ยังทำอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ค่ะ
ก็คือเอาเป็ดจากที่เราเลี้ยงนี่แหละ
ใช่
แต่ว่าอย่างตอนเนี้ยเราไม่มีตัวที่เอาไข่แล้วอะเราเอาไข่มาจากไหนครับ
ก็จะรับจากพื้นที่ข้างนอกอะค่ะ
อ๋อ
รับจากฟาร์มใหญ่ๆที่ข้างนอก
แล้วไข่เป็ดขายดีไหม
ไข่เป็ดขายดีไหมขายดี
เดี๋ยวนะไม่ใช่ไข่เป็ดสิไข่เค็ม
ไข่เค็มขายดี ไข่เป็ดก็ขายได้
ไข่เป็ดขายได้ไข่เค็มขายดี
<laughs> จ้ะ
คำว่าขายดีคือขายได้เท่าไหร่
ค่ะ ขายดีก็คือขายได้วันหนึ่งเป็นพันพันฟอง
1,000 ฟอง
ไข่เค็มนะ
ไข่เค็ม
ค่ะ
พี่ดาวขายที่ไหนบ้างครับ
พี่ขายส่วนใหญ่จะขายอยู่ตลาดบ่อทองชลบุรี
อ่า
ขายอยู่วันพฤหัส
อ่า
กับวันอาทิตย์2 วัน
แค่2 วันนี้ก็ 3,000 แล้ว
ใช่
ทำกันไม่ทันแล้ว
ไม่มีขาย
<laughs> ไม่มีขาย นี่นะครับอันนี้คือเป็ดที่กำลังอะไรนะ
พี่ก็
อนุบาล
อนุบาลไว้
ตรง
รอให้เขาโตแล้วก็จะทำเป็นเป็ดไข่ต่อไป
ตรงนี้มีกี่ตัวครับ
ตรงนี้มีประมาณ200 กว่าค่ะ
200 กว่าก็คือรอเพื่อจะเก็บไข่กันต่อไป
ใช่
อันนี้เป็ดพันธุ์อะไรครับ
อันนี้มีปากน้ำกับนครปฐมค่ะ
อ๋อ
สีดำคือปากน้ำ
ทั้งสองพันธุ์นี้ให้ไข่ต่างกันไหมครับ
ให้ไข่พอๆกันนะคะ
อ๋อ
อยู่ที่เราเลี้ยงให้ความสมบูรณ์เขา
อ่าฮะ
ถ้าเขาสมบูรณ์มากเขาก็จะไข่ได้นานถึง2 ปีเลยนะ
อืม คือระยะเวลา2 ปีคือสามารถเก็บไข่ได้เลย
เก็บไข่ได้เลยแล้วก็จะมีช่วงพักอยู่ประมาณ2 เดือน
ช่วงพักคือช่วงไหน
ช่วงอยู่ประมาณเดือนที่10
อ๋อคือหมายความว่าครึ่งนึงแล้วแหละแต่ก็มีพัก2 เดือนแล้วขุนอาหาร
ขุนอาหารไปอีกพักหนึ่ง
อ๋อ
เหมือนแบบเขาถ่ายขนไง ถัดขนเก่าออกเอาขนใหม่ขึ้นมาแล้วเขาก็จะพอสมบูรณ์เขาก็จะไข่ใหม่
อ๋อแล้วโดยรวมๆมันเลี้ยงยากไหม
เลี้ยงเป็ดไม่ยากนะ แต่แตกต่างของเป็ดนครปฐมกับเป็ดปากน้ำอะเป็ดปากน้ำจะทนกว่า
อ๋อ
ก็คือเรื่องโรคอะไรเงี้ยเขาจะทน เขาไม่ค่อยป่วยถึงป่วยเขาก็ไม่ตาย
อ๋อแล้วสมมติผมอยากเลี้ยงเป็ดเนี่ย แนะนำไหม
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 แนะนำให้เลี้ยง
แนะนำให้เลี้ยง
ในครัวเรือนไม่แนะนำให้เลี้ยงเป็นธุรกิจ
อ๋อแต่ถ้าแบบอยากทำธุรกิจก็ต้องขยันใช่ไหม
ต้องขยัน
เพราะอะไรครับเพราะอะไรถึงต้องแบบนั้น
ถ้าเราเลี้ยงขายไข่อย่างเดียวมันกำไรหน่อยเดียวแต่ถ้าเราเอามาแปรรูปเป็นไข่เค็มเราจะได้กำไรถึงเท่านึง
เท่าหนึ่งเท่าโอเคสมมติปกติราคาไข่
ราคาไข่อยู่ที่ประมาณ3 บาท
3-4 บาท
4 บาท
3-4 บาทโอเคแต่ก็คือเราขายได้แค่นั้น
ใช่
แต่ถ้าแบบเราแปรรูป
แปรรูปปุ๊บเราจะได้ถึง8 บาท
อ๋ออีกเท่าหนึ่งถ้ากับว่ามันก็คุ้มกว่านะ
คุ้มกว่าแต่เราเอาไปขายเองอ่ะ เราไปนั่งอย่างไปขายตลาดนัดอ่ะประมาณ2 ชั่วโมงเราก็ได้แล้ว
ก็คือที่เตรียมไปหมด
หมดไม่เหลือ ไม่พอ
เริ่มต้นจากการเลี้ยงเป็ดจากอะไรครับ
จากการทำไข่เค็มไปซื้อไข่เค็มเข้ามาทำมาขายก่อน
ฮะ
มาขายแล้วทีนี้อยู่ๆมาเขาเลิกคนที่เราไปซื้อเขาเนี่ยเขาเลิก
ครับผม
แต่ลูกค้าเรามีแล้ว นี่ลูกค้าก็จะกินไข่เค็มเราก็เลยต้องไปหาเป็ดมาเลี้ยง
ฮะ
เพื่อที่จะเอาไข่มาทำไข่เค็มขายต่อ
อ๋อก็เริ่มต้นจาก อ้าวร้านยกเลิก โอเคเราก็ทำคือเราเริ่มจากการเป็นแม่ค้าเราไม่ได้จากการเป็นเกษตรกรใช่ไหมรสชาติของไข่เค็มที่พี่ดาวทำขายครับ
ของไข่เค็มของพี่ดาวคือจะไม่เค็มไข่ขาวจะไม่ค่อยเค็ม เรียกว่า คือตอบโจทย์ของคนสมัยเนี้ยสมัยนี้คือเขาจะไม่กินเค็ม ตั้งแต่คนแก่คนป่วยอะไรเขาจะไม่กินของเค็มเลยเราก็จะทำไข่สูตรที่ว่าไม่ค่อยเค็ม
ก็
สามารถกินเล่นได้
โอเคไข่เค็มที่ไม่เค็มแล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วครับทำไข่เค็มมา
ก็10 กว่าปีแล้วนะ
10 กว่าปีมา
แต่ตั้งแต่หยุดรับไข่เจ้าประจำมาเขาหยุดเราก็เริ่มทำเองเลย ไปหาสูตรเอง
ฮะ
ไม่ได้ถามเขาเลยหาสูตรเองหาสูตรแบบ ไปถ่ายไปดูงานแล้วก็ถ่ายวิดีโอกลับมาแล้วมาทำแล้วก็ชิม ชิมคือชิมครั้งแรกคือแจกเขาหมู่บ้านเลย
เออก็เขาก็โอเค
เขาโอเค
แต่นั้นก็คือรสชาติของพี่ดาวกับนี้ก็พยายามให้เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรก
ใช่ก็คือรสนี้เลยเวลาเราใช้ดินสอพองเราก็จะไปสั่งดินสอพอง ให้เขา ใส่เอาแบบดินสอพองก็คือให้เขาแพ็คมาเลยถุงที่เราพอดี
อ่าฮะ
ก็คือ15โลก็15โลแล้วเราไม่ต้องมาชั่งใหม่
อ๋อโอเค
เราก็สูตรของเราเป๊ะ
ที่พี่ดาวเล่าให้ฟังนี่ก็คือแบบเริ่มต้นตั้งแต่เอาไปขาย300
ใช่
แล้วก็มีคนบอกว่า
มันอร่อยแล้วมันไม่พอขาย
มันไม่พอขาย
ก็เลยต้องเพิ่มเป็ดขึ้นมาของเป็นของตัวเองทำมาเรื่อยๆ
อ่า จนตอนนี้ก็วันละ 1,500
จนสุด วันละ1,500ถึง5,000ก็ขายได้
5,000เลยเหรอ
ใช่ก็ขายได้ไม่ใช่ขายก็ขายได้อยู่
<laughs> เยอะ เยอะจัดนอกจากว่า ขายที่ตลาดแล้วพี่ดาวมีขายออนไลน์ด้วย
ใช่ มีขายออนไลน์ด้วย
แต่ก็ยอดไม่เยอะ
ยอดไม่เยอะคนกินก็แค่กินไง
ก็คือก็เข้าใจอยู่ครับว่าคือคนออนไลน์คือกลุ่มคนแบบครอบครัวเล็กๆอะไรเงี้ยก็แบบอยาก
แค่ ใช่เขาแค่อยากกิน
ใช่ก็สั่งไปแล้วก็เข้าใจแต่แบบถ้ามีออนไลน์ก็ขายด้วย
มีออนไลน์ก็ขายด้วย
แล้วทีนี้ที่พี่ดาวว่าเป็ดเนี่ยเพิ่งปลดใช่ไหมใช้คำว่าปลดใช่ไหม
ใช่ใช่ปลดออกไป
เป็ดไข่กินเนื้อได้ไหม
กินเนื้อได้
ได้
เอาไปทำเป็ดพะโล้ จะชอบกันในวงเล่า
<laughs> จริงๆผมไม่รู้ว่าเป็ดไข่มันกินเนื้อได้หรือเปล่าเอางี้กินได้นะครับ
<laughs> ได้
พี่ดาวครับแล้วสุดท้ายเลยสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงเป็ดอยากเห็นโอ้เห็นพี่ดาวแบบขายวันละ1,500
อยาก
5,000ฟองแบบเนี้ยอยากเลี้ยงเป็ดแนะนำยังไงดีก่อน
ค่ะ อยากเลี้ยงต้องถามว่าใจรักไหม
อ่า
ขยันไหม
อ่า
กล้าออกไปขายเองไหม
อ่า
แล้ว กล้าที่จะทดลองไหม
อ๋อ ก็คือต้องบอกก่อน
ต้องทดลองทำไข่เค็มเองด้วยนะ
ต้องคือบอกก่อนว่าก่อนจะมา1,500 5,000ฟองเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบอุ้ยเราเลี้ยงเป็ดเราได้เลย
ใช่ ใช่
พี่ดาวต้องขยันเพราะว่าเลี้ยงเป็ดต้องอาหาร
ขยัน อาหารต้องลงทุนต้องมีการลงทุนเลย
อ่า อ่า
ถ้าเลี้ยงเป็ดไข่คือต้องลงทุนเลยอันดับแรกคือ
อ่า
ลงทุน
เพราะว่าถ้าเราไม่ให้อาหารถึงมันก็ไม่ไข่
เขาก็ไม่ไข่หรือเขาไข่แต่ไข่ไม่ได้คุณภาพคือลูกเล็ก
อ่า อ่า
ก็ทำไข่เค็มไม่ได้
อ๋อ เออดังนั้นต้องขยันต้องใจรัก
ขยัน ใจรัก
ต้องกล้า
ต้องกล้า
กล้าไปขาย
กล้าไปขาย
แล้วก็กล้าลงทุนงั้นถ้าแบบอยากเลี้ยงเพราะแบบอุ้ยขายได้1,500
กล้าลงทุน
5,000ฟองต่อวัน
โอ้เห็นเขาทำได้1,500 5,000 5,000เนี่ย ทำมั่งดีกว่าอะไรเงี้ยรายได้ดีไม่ใช่
อ่า อ่า
ต้องถามว่า ก่อนจะมาถึงตอนเนี้ย
อ่า
เจ็บมาเท่าไหร่
<laughs> โอเคเดี๋ยวพูดแบบนี้
<laughs> เออ
ที่พี่ดาวเคยเลี้ยงอยู่6,000แล้วตอนนี้มันลดลงเพราะอะไร
มันลดลงเพราะช่วงสถานการณ์โควิดด้วยไงตลาดแม่ค้ามาไม่ได้มาหาเราไม่ได้
อ๋อโควิด อ่าอ่า
เมื่อก่อนนี้พี่ขายทุกวันเลยนะ จันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดเลย
อ่า อ๋อ
อาทิตย์คืออาทิตย์หนึ่ง7 วันออก7
อ่า
วันเลย รายได้หลักๆได้แบบเงินหมื่นอ่ะไม่ต้องหาเลยอะ
อ่ามากกว่านั้นแน่นอนคุยอย่ามาคุยกันเหมือนกับพี่ดาวไม่เอาต้องคุยมากกว่านั้นเออ
ใช่ ใช่แค่นั้นนะ พอสถานการณ์โควิดมาโอ้โหแม่ค้าไม่มาแล้ว
อ่า อ่า
แม่ค้าไม่มาเราก็ต้องออกไปหาตลาดออกไปหาตลาดก็มีการมีล็อกดาวน์โอ้ไปไม่ได้
อ่าก็เลยต้องลด
ก็เลยต้องลดลงเพราะว่า
อ่า
ถ้าเราทำเยอะๆเราแม่ค้าไม่มารับ
อ่าค่าอาหารเป็ด6,000ตัวเลยเท่าไหร่
กินวันละตก10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาทแล้วช่วงนั้นที่แบบขายไม่ได้พี่ดาวทำไง
ถ้าไม่มีทุนอ่ะมันลำบากลำบากทุกอย่างเลยอย่างของพี่ที่พี่เลี้ยงนะพี่มีควายมีงัว
อ่าถูก อ่ามีอ่า
พี่สามารถเอางัวเอาควายมาให้เป็ดกินได้
อ่าไม่ใช่ว่ากินเนื้อไม่ใช่ว่ากินเนื้อวัวเนื้อควายนะเอาวัวควายไปขาย
ขาย แล้วก็เอามาซื้ออาหารให้เป็ดกิน
ซื้ออาหารอ่า
มันก็เลยต้องทำเกษตรต้องทำหลายๆอย่างให้ครบวงจร
เอ โอเค ตั้งแต่ที่ซื้อพันธุ์มาจนออกไข่เป็ดก็ขายได้ ดังนั้นทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเป็ดทำมูลค่าได้
ได้หมด
น่าสนใจมากนะครับผมอ่ะ วันนี้ก็ได้ความรู้กันพอสมควรแล้วผมยังไงก็พี่ดาวถ้าออนไลน์เนี่ยสั่งได้ทางไหนครับ
สั่งได้ทาง Facebook
Facebook ชื่ออะไรครับผม Facebook พี่ดาว
ก็พี่ดาวเลยรัตดาวัน
โอเคได้ครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากลองชิมนะครับ เป็ดไข่ไข่เค็ม แต่ไม่ค่อยเค็มเดี๋ยวเราสนใจได้
ไข่เค็มที่ไม่ค่อยเค็มกินไม่ได้แค่เปลือก
<laughs> น่าสนใจมาก โอเค วันนี้ได้ความรู้มากต้องขอบคุณพี่ดาวนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ